สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาเด่นล่าง เป็นสูตรเลขตาม สูตรนี้เป็นสูตรเลขตาม ไม่ปักหลักนะครับ ทั้งหมด13งวดรวมงวดนี้ด้วยนะ ก็เป็นสูตรเลขตามที่ เอามาปรับปรุง นะครับเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เพื่อนๆและสมาชิกได้ดู ได้เข้าใจ ขึ้นนะครับแล้วก็เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น เพราะว่า สูตรเลขตาม ของเก่าที่เคยทำนะครับ เพื่อนๆและสมาชิกก็อาจจะดูลำบากนะครับ มันดูลำบากเข้าใจยากนะ ผมก็เลย เอามาปรับปรุง ให้มัน เข้าใจง่ายขึ้นและก็ เห็นภาพชัดเจน แต่ผลที่ได้มันก็โอเคนะครับก็ถูกต้องก็มีผิดบ้าง อยู่งวดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปคำนวณกันผมก็มีคำแนะนำนิดนึง คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ ลมแรงนะครับ ก็กระดาษอาจจะปลิวบ้างนะ โอเคครับอันนี้ก็เป็น สูตรเลขตามที่ปรับปรุงแล้วนะ เพื่อนๆและสมาชิกก็จะได้ดูและเข้าใจง่ายขึ้น เดี๋ยวเราจะมาคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะ เริ่มตั้งแต่ต้นปี นะครับต้นปี64ที่ออก15เลย มาดูนะครับ เอา19นะครับ เอา19มาทำก็คือ งวดที่ แล้วที่ออกไปนะครับ1บวก9นะครับ1 2ตัวเอา2ตัวมาทำนะ19ก็ลงไปเลยนะ19เดี๋ยวผมจะไปช้านิดนึงนะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ1บวกด้วย9นะเอา2ตัวนี้มาบวกกันนะครับ เอาล่าง2ตัวมาบวกกัน1บวก9ได้0 นะครับแล้วก็บวกด้วย1ก็จะได้1ก็จะได้ทั้งหมด4ตัว1 9 0แต่เราจะนำมาใช้3จุดก็คือ จุดที่1จุดที่2จุดที่1นะก็คือ ตรงนี้นะเลข1แล้วก็จุดที่2จุดที่3เราจะใช้ทั้งหมด3จุดด้วยกัน นะครับก็คือ1 0 1นะเอามา ก็จะได้ 1x นะครับเลขไม่ปักหลักนะอันนี้เด่นล่างหมายความว่ามาตัวเดียวนะ ไม่ได้มา2ตัวนะครับ ได้1ไม่รู้ว่า1อะไร นะครับแล้วก็0แล้วก็ 1x 0x 1x นะครับเลขที่ออก1 5 1เข้าเห็นไหมครับ เลขไม่ปักหลักนะบอกเอาไว้ก่อนเลย ก็เป็นการหาตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งเพื่อนๆและสมาชิกก็ไปหากันเอาเอง นะถ้าชอบตัวไหนก็เอามาชนกับสูตรนี้ดูนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีเลขเด่นหรือเลขของตัวเองที่ชอบ ก็รอดูในคลิปต่อไปนะเพราะว่าผมจะเอาสูตร เลขตาม กับ สูตร3ตัวมา1ตัวล่างสูตร A สูตร B เอามา รวมกันนะครับเอามารวมกันร่วมกันหา2ตัวล่าง อย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วก็จะได้เลข2ตัว ล่าง คิดว่าน่าจะ ชอบนะครับคิดว่าจะน่าจะชอบกัน นะครับแต่ก็เข้าใจนะครับว่ามีคนชอบและไม่ชอบนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะโอเคครับมาต่อกันเลยนะ ครับตรงนี้เราใช้1ใช้0ใช้ช่องที่1แล้วก็ช่องที่2ช่องที่3นะครับก็เป็น 1x 0x 1x ออก1 5 1ก็ เข้านะครับ มาดูงวดต่อไปนะครับเราก็เอา ที่มันออก15นะครับงวดที่แล้วก็เอามาทำนะครับเข้าใจนะ1บวก5ได้6 6บวกด้วย1ก็เป็น7นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกจะไม่เข้าใจนะครับเอา3จุดนี้นะ1 2 3นะ ก็เป็น 1x 6x 7x ส่วนช่องที่2นี่เราไม่เอานะ ช่องที่2นี่ไม่เอา ออก9 7นะครับ7เข้านะครับ 7x นะเข้าไปหาตัวเพิ่มกันเอาเองนะครับมันก็ออก97 มาดูงวดต่อไปครับ ออก97ก็เอา9มาบวก7ได้6 6บวก1ได้7นะครับ ก็จะได้ 9x 6x 7x ออก39นะครับ 9x ก็เข้า ถูกต้อง39นะครับเอา39มา3บวก9ได้12 12บวก1ได้3นะครับ ก็จะได้ 3x 2x 3x ออก73 3ก็เข้า ต่อไป เอา73มา7บวก3ได้0 0บวก1ก็ได้1ก็จะได้7 0 1ออก1 9 1ก็เข้า ถูกต้องต่อไป เอา19มา1บวก9ได้0บวกด้วย1ก็ได้1นะครับ ก็จะได้1ผมจะไม่พูด x แล้วนะครับเอาเป็นว่า x มันก็คือไปหาตัวเพิ่มนะเอาเป็นว่าได้1ได้0ได้1นะครับออก0 5 0ก็เข้า ต่อไปนำ05มา0บวก5ได้5นะครับ0บวก5ได้5 5บวก1เป็น6ก็จะได้0 5 6วันนี้ออก5 6วันนี้มา2ตัวนะ ต่อไปครับ5บวก6ได้11 1บวก1เป็น2ก็จะได้5 1 2ออก1 8 1ก็เข้าถูกต้อง ต่อไป1บวก8ได้9 9บวก1เป็น10นะครับเป็น0ก็จะได้1 9 0เลขที่ออก1 4 1เข้า ต่อไป1บวก4ได้5 5บวก1เป็น6ได้1 5 6ออก4 5 5เข้าถูกต้อง ต่อไปครับนำ4 5มา4ก็มาบวกกับ5ได้9 9บวกด้วย1ก็เป็น0นะครับนำช่องที่1ที่3ที่4มาก็จะได้4 9 0นะครับนี่เห็นไหมครับ4 9 0 นะครับ วันนี้ออก17งวดนี้นะครับที่มันผิดพลาดไปนะครับมีผิดอยู่1งวด นะครับ มาดูงวดที่ผ่านไปนะ นำ17มา1บวก7ได้8 8บวก1เป็น9นะครับนำ1 8 9มานะครับได้1 8 9ออก2 9 9ก็เข้า ถูกต้อง มาดูงวด ที่จะถึงนะ วันศุกร์ที่16กรกฎาคม นำ29มา2มาบวกด้วย9ได้11 1บวกด้วย1ก็เป็น2นะเอาช่องที่1ช่องที่3ช่องที่4 2 1 2ก็จะได้2 1 2เห็นไหมครับ เรามารอลุ้นกันนะ มีแค่2ตัวเองนะครับไม่2ก็1นะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่อนๆและสมาชิกก็ต้องใช้วิจารณญาณพิจารณาการเอาเองนะครับ ก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ขออภัยนะครับทำไปตามสูตรนะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะ ผมจะเอา สูตรเลขตามแล้วก็ สูตร3ตัวมา1ตัวสูตร A นะครับ แล้วก็สูตร B เอามาร่วมกันหา2ตัวล่าง แล้วเราติดตามดูแล้วเพื่อนๆสมาชิกติดตามดูนะ ว่าจะได้เลขอะไรในงวดต่อไป คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ